ต้นเอยต้นไม้ใหญ่ มีกิ่งใบและดอกผล มีรากและลำต้น ให้ทุกคนได้ร่มเย็น กินน้ำเป็นอาหารจะเบ่งบานให้เราเห็น แสงแดดก็จำเป็นทุกเช้าเย็นหมั่นดูแล
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูลี่อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ครูลี่จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องต้นไม้แสนรัก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกันเลย ลักษณะรูปร่างของต้นไม้ ต้นไม้แต่ละชนิดจะมีลักษณะแตกต่างกัน บางชนิดก็จะมีพุ่มสูง บางชนิดจะเป็นพุ่มเตี้ยหลากหลายรูปแบบแล้วแต่พันธุ์ของไม้นั้นๆนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ก็จะมีราก ลำต้น ใบ ดอก และผลนั่นเอง การบำรุงรักษาต้นไม้ เด็กๆสามารถรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตและแข็งแรง ส่วนประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้มีประโยชน์มากมาย ทำให้อากาศบริสุทธิ์ ให้ร่มเงา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ ประโยชน์ของต้นไม้มีมากมาย แต่ก็มีโทษนะคะ เด็กๆ โทษของต้นไม้ ก็จะมีเช่น ต้นไม้ใหญ่ถ้าปลูกไว้ใกล้ๆบ้านของเรา เมื่อมีลมพายุ ต้นไม้อาจล้มทับบ้านของเราได้นะคะ และต้นไม้บางชนิด ถ้ากินเข้าไป อาจทำให้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเล่นอยู่ในความดูแลของพ่อแม่และผู้ปกครองนะคะ
นะคะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรม ทำกิจกรรมเรามาดู อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ เด็กๆนี่ก็จะมีใบงานนะคะ ที่คุณครูแจกไปที่บ้านใบงาน แล้วก็วัสดุนี่นะคะ วัสดุ จากการกล้วยใบไม้แล้วก็สีสีน้ำนะคะ ใครมีพู่กันก็ใช้พู่กันได้ ใครมีวัสดุที่ข้างบ้านเนี่ยใบไม้ค่ะ หาง่ายนะคะ มานี้ก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครูลี่ก็จะทำใบไม้ เด็กๆก็ถ้าไม่มีพู่กันก็ ใช้ใบไม้จุ่มไปในสีได้เลยค่ะ เมื่อระบายเสร็จแล้วเด็กๆก็เอามาทาบลงบน ต้นไม้จะต้องมีใบไม้ใช่ไหม
คะ นี่เป็นใบไม้แล้วเห็นไหมคะเดี๋ยวครูลี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกอีกอันนึงอันนี้ทำมาจาก วัสดุ ข้างหลังศูนย์เราเนี่ยก้านกล้วยค่ะ เด็กๆคงจะมีต้นกล้วยไว้หลังบ้านเกือบทุกบ้านนะคะในป่า สาธุ เปลี่ยนสีค่ะแล้วแต่เด็กๆจะชอบสีไหน ใบไม้ นี่ครูลี่ใช้พู่กันให้ดู อ๋อ นี่ครูลี่ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ปล่อยให้สีแห้งนะคะ
เสร็จแล้วต้นไม้ของเรามีส่วนประกอบใบ ลำต้น กิ่ง นะคะ ปล่อยให้แห้ง เสร็จแล้ว ต้นไม้แสนรักของเรา กวดก่อน
ท้ายคลิปนี้ครูลี่ขอฝากให้เด็กๆทำใบงานที่คุณครูได้แจกกลับบ้านไปนะคะ แล้วอย่าลืมส่งงานด้วยนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้ ครูลี่ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย